ไฮโซมิจจี้ภาค 2 นางงามสาวเริ่มให้โดนหลอกลงทุนสูญ 1.6 ล้าน กันจอมพลัง เปิดโปง ไฮโซเก๊ภาค 2 แอบอ้างลูกองคมนตรีหลอกนางงามสูญเงิน 1.6 ล้าน เผยกลลวงละเอียดเตรียมไลฟ์แฉยับ สถานการณ์ในวงการนางงามกลับมาร้อนระอุอีกครั้งหลัง กันจอมพลัง นักเคลื่อนไหวชื่อดังที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมได้ออกมาเปิดโปงคดีหลอกลวงที่มีผู้เสียหายเป็นนางงามสาวรายหนึ่ง โดยถูกชายคนหนึ่งแอบอ้างตัวเป็นไฮโซระดับสูงพร้อมสร้างเรื่องราวและภาพลักษณ์อันหรูหรเพื่อหลอกให้โอนเงินร่วมลงทุนจนต้องสูญเงินไปถึง 1.6 ล้านบาท เปิดปฏิบัติการหลอกลวงสุดแนบเนียนแอบอ้างระดับลูกบุญธรรมองคมนตรี ข้อมูลจากกันจอมพลังระบุว่าเหยื่อหญิงสาว ซึ่งเป็นนางงามคนหนึ่งได้รู้จักกับชายผู้แอบอ้างผ่านแอปพลิเคชันไลฟ์สด โดยชายรายนี้มีโปรไฟล์ที่น่าเชื่อถืออย่างมากไม่เพียงอ้างว่าเป็นลูกบุญธรรมขององคมนตรี แต่ยังมีการสร้างภาพลักษณ์ด้วยการเดินทางพร้อมรถราชการมีรถนำขบวนพูดถึงความสนิทสนมกับบุคคลสำคัญทั้งในไทยและกัมพูชา รวมถึงมีภาพถ่ายร่วมโต๊ะกับนักการเมืองชื่อดังและบุคคลสาธารณะหลายราย ทั้งหมดนี้ถูกใช้เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือจนนางงามสาวและครอบครัวคลายความระแวง และเริ่มมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากขึ้น อ้างช่วยทวงหนี้จากคดี Forex ปูทางเข้าสู่แผนหลอกลงทุน จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อชายรายนี้ได้ยินแม่ของนางงามพูดคุยเรื่องการขายที่ดิน จึงแสดงความสนใจทันทีและในเวลาไล่เลี่ยกันยังอ้างว่าเคยช่วยทวงหนี้จากคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ได้สำเร็จทำให้ทั้งสองแม่ลูกยิ่งเชื่อมั่นในความสามารถของเขา จากนั้นไม่นานชายคนดังกล่าวได้ชักชวนให้ร่วมลงทุนธุรกิจจำนำรถยนต์ในประเทศกัมพูชา โดยอ้างว่าเป็นโอกาสทางธุรกิจที่มีกำไรแน่นอนด้วยความเชื่อใจเหยื่อจึงตกลงโอนเงินรวมกว่า 1.6 ล้านบาท คดีไร้ความคืบหน้าตำรวจแนะถอนแจ้งความพี่สาวผู้รับเงิน เมื่อรู้ตัวว่าถูกหลอกผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความกับตำรวจตั้งแต่ช่วง 2 ปีก่อนพร้อมหลักฐานการโอนเงินและแชทพูดคุยจำนวนมากอย่างไรก็ตามคดีกลับไม่มีความคืบหน้า หนึ่งในจุดที่สร้างความเคลือบแคลงใจคือเงินที่ถูกโอนเข้าบัญชีของบุคคลที่ชายผู้แอบอ้างเรียกว่าพี่สาว ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเป็นพี่สาวแท้ๆของเขา แต่เจ้าหน้าที่กลับแนะนำให้ถอนแจ้งความกับเธอ โดยให้เหตุผลว่าเธอเพียงรับเงินไม่ได้มีส่วนร่วมในการฉ้อโกง กันจอมพลังเตรียมไลฟ์เปิดโปงไม่ยอมให้เรื่องเงียบหาย กันจอมพลังระบุว่าเรื่องนี้ไม่ใช่คดีธรรมดาเพราะเป็นหนึ่งในหลายกรณีที่เขากำลังติดตามอย่างใกล้ชิด ซึ่งผู้ก่อเหตุอาจเกี่ยวข้องกับขบวนการหลอกลวงอีกหลายรูปแบบ โดยเขาเตรียมจะเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดผ่านไลฟ์สดเพื่อให้สังคมได้รับรู้ความจริงและผลักดันให้เจ้าหน้าที่นำคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างโปร่งใส เขายังฝากเตือนประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มดาราอินฟลูเอนเซอร์หรือผู้มีชื่อเสียงที่มักตกเป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพในลักษณะนี้ ขอให้ตรวจสอบข้อมูลให้ถี่ถ้วนและอย่าหลงเชื่อเพียงเพราะโปรไฟล์ดูดีหรือการอ้างตัวว่าเกี่ยวข้องกับบุคคลระดับสูง ได้เวลาฟังเสียงจากทุกคนในคอมเมนต์แล้วมาดูกันว่ามีอะไรเด็ดๆบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่าน่าเห็นใจน้องมากหวังว่าคนร้ายจะถูกจับและได้รับโทษตามกฎหมายโดยเร็ว คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่า สมัยนี้แค่ภาพลักษณ์ดีอย่างเดียวเชื่อไม่ได้ต้องมีสติและตรวจสอบทุกอย่าง คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าเงินไม่ใช่น้อยเลยนะ 1.6 ล้านถ้าเป็นเราคงช็อกไปแล้ว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าแปลกใจที่ตำรวจนะให้ถอนแจ้งความกับพี่สาวคนรับเงินทั้งที่เป็นพยานหลักฐานสำคัญ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าการอ้างตัวว่าเกี่ยวข้องกับองคมนตรีนี่อันตรายมากไม่ใช่แค่หลอกเงินแต่กระทบถึงสถาบันด้วย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอยากให้คดีนี้เป็นตัวอย่างให้คนระวังตัวมากขึ้นอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆแม้เขาจะดูดีแค่ไหน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ารู้จักกันผ่านไลฟ์สดแล้วถึงขั้นโอนเงินลงทุนฟังดูแล้วไม่น่าเกิดขึ้นได้แต่สุดท้ายก็เกิด คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เงินที่หายไปแต่คือความเชื่อใจที่ถูกทำลายและความรู้สึกผิดของเหยื่อที่อาจโทษตัวเองทั้งที่ความผิดอยู่ที่คนโกงเพียงคนเดียวการเป็นผู้หญิงที่ไว้ใจคนง่ายไม่ใช่ความผิดแต่คือช่องโหว่ที่สังคมต้องช่วยกันปิดด้วยความรู้และการระวังภัย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าถ้าแค่รับเงินก็ไม่มีความผิดแบบนี้มิจฉาชีพก็หาทางรอดได้ตลอด คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าหลายคนมักคิดว่าเรื่องแบบนี้เกิดกับคนไม่ระวังตัว แต่จริงๆแล้วคนที่ไว้ใจง่ายเพราะเชื่อว่าคนอื่นมีเจตนาดีก็สามารถตกเป็นเหยื่อได้ง่ายมากและคนร้ายมักมองหาคนแบบนี้เสมอ คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่า กรณีนี้ไม่ใช่แค่คดีฉ้อโกงธรรมดาแต่เกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ของบุคคลสำคัญระดับประเทศด้วย คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าโปรไฟล์หลอกๆมีอยู่เต็มไปหมดอย่าเชื่อใครง่ายๆโดยไม่ตรวจสอบ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าคำว่าลูกบุญธรรมองคมนตรีควรมีการตรวจสอบโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าตำรวจควรจริงจังกับคดีลักษณะนี้เพราะไม่ใช่แค่คดีเล็กๆแล้ว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าการให้ผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้เพราะเสียเงินล้านถือเป็นความล้มเหลวของระบบ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าสังคมควรเปลี่ยนมุมมองต่อเหยื่อในคดีลักษณะนี้เพราะเหยื่อไม่ใช่คนโง่แต่ถูกกระทำโดยคนที่วางแผนอย่างแยบยลใช้จิตวิทยาสร้างภาพสร้างสถานการณ์จนทำให้ทุกอย่างดูเหมือนจริงและนี่คือภัยที่ใกล้ตัวกว่าที่คิด คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสิ่งที่เศร้าที่สุดคือครอบครัวของเหยื่ออาจรู้สึกผิดและเสียความมั่นใจในตัวเอง คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าถ้าคดีนี้ยังไม่ถูกดำเนินการอย่างจริงจังคนร้ายก็จะยิ่งได้ใจและอาจไปก่อเหตุซ้ำคอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าทำไมผู้ร้ายถึงกล้าอ้างชื่อนายทหารระดับสูงแบบนี้ไม่มีใครตรวจสอบจริงจังเลยเหรอ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าการอ้างเรื่อง Forex ว่าทวงหนี้ได้เป็นจุดล่อให้เหยื่อหลงเชื่อเพราะหลายคนไม่เข้าใจระบบการเงินจริง หาหะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าขอชมกันจอมพลังที่กล้าลุยและกล้าเปิดโปงอย่างตรงไปตรงมา คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพี่สาวของคนร้ายก็ไม่ควรได้รับการละเว้นถ้าเงินเข้าบัญชีต้องมีคำอธิบาย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ามิจฉาชีพเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้ปอซือนะใช้แค่คำพูดกับโปรไฟล์ปลอมก็หลอกคนได้แล้ว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าพฤติกรรมแอบอ้างชื่อบุคคลในสถาบันหรือหน่วยงานสำคัญไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วควรมีบทลงโทษที่ชัดเจนและแรงพอจะไม่ให้ใครกล้าทำอีก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าการใช้จุดอ่อนของคนเช่นความไว้ใจความอยากมีรายได้มาเป็นช่องทางหาผลประโยชน์เป็นเรื่องที่น่ารังเกียจมากที่สุด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าถ้าให้ถอนแจ้งความกับคนรับเงินแล้วเราจะตามเงินกลับได้ยังไง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพฤติกรรมแบบนี้ควรถูกประจานเพื่อไม่ให้มีเหยื่อรายอื่นอีก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสิ่งที่สะเทือนใจที่สุดคือเหยื่อไม่ได้เสียแค่เงินแต่เสียความฝันเสียโอกาสและบางครั้งเสียศักดิ์ศรีของตัวเองเพราะสังคมชอบตั้งคำถามว่าทำไมถึงโง่ขนาดนั้นแทนที่จะถามว่าทำไมยังมีคนกล้าหลอกแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าขอให้คดีนี้ถึงศาลและมีการลงโทษอย่างชัดเจน คอมเมนต์นี้มากล่าวว่าคดีแบบนี้ต้องลากให้ถึงที่สุดไม่งั้นจะเป็นช่องให้มิจฉาชีพรายอื่น คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า นางงามผู้เสียหายควรได้รับการเยียวยาไม่ใช่โดนซ้ำเติมจากคำว่าไม่น่าโอนตั้งแต่แรก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าการสร้างภาพให้ดูน่าเชื่อถือกลายเป็นเครื่องมือของคนโกงยุคนี้ไปแล้ว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าข่าวนี้ควรกลายเป็นกรณีศึกษาในมหาวิทยาลัยด้านกฎหมายและสื่อสารมวลชน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไม่ใช่แค่คดีของคนคนหนึ่งแต่นี่คือภาพสะท้อนของช่องโหว่ในกระบวนการยุติธรรมถ้าตำรวจไม่จริงจังกับผู้ก่อเหตุประชาชนก็หมดศรัทธาและมิจฉาชีพก็ยิ่งได้ใจทำไมถึงปล่อยให้สังคมต้องเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าข้อมูลที่หลอกคนได้นั้นไม่ได้มาจากความซับซ้อนแต่มาจากความแนบเนียนและความกล้าที่จะโกหกหน้าตาย